จังหวัดมหาสารคามคุณอรสุดาตันตยานนท์นะคะประธานในพิธีดิฉันนางสาวสิริรัตน์ตติยรัตน์ประธานศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมของภาคธุรกิจจังหวัดมหาสารคามหรือ CSR นะคะขอขอบคุณท่านที่ให้เกียรติเป็นประธานมอบบ้านโครงการปรับสภาพที่อยู่อาศัยบ้าน CSR จังหวัดมหาสารคามประจำปี 2566 ในครั้ง
สรไลออนมหาสารคามขอเรียนทุกท่านว่าคณะกรรมการบริหาร ตลอดจนสมาชิกขององค์กรล้วนมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน จังหวัดมหาสารคามอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาที่เกี่ยวข้องอย่างบูรณาการเป็นรูปธรรม
ทอง แล้วก็คณะผู้บริหาร แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้กับผมนายพัฒน์เถียนนึงมาศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่า รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้
ได้ให้เป้าหมายมา 89 หลังนะครับทั้งจังหวัด มันมีส่วนที่ไม่สามารถที่จะนำงบประมาณของส่วนราชการลงได้เนี่ยประมาณ10 กว่าหลังนะครับ ในจำนวนนี้ก็ได้รับความกรุณาจากทาง CSR ทางองค์กรภาคธุรกิจที่เข้ามาช่วย ดำเนินงานร่วมกับจังหวัดเนี่ย10 หลังในปี 66
ใจแห้งครับ ครับ ขอบคุณอะไรครับ
ลูกเนี่ยลูกเว้าก็ได้ลูกเว้าเนี่ยเว้าแทนคุณพ่อเนี่ย เอาผู้ใดเอาพี่ก็ได้เย่ก็ได้เย่เว้าก็ได้ลูก
ขอบคุณค่ะ
นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคา
เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ